สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาพบกันในวันปิดลีก PVP นะครับรูบี้ได้มานะครับชอบ Ranger เปิด Ranger ชอบเกียร์เปิดเกียร์นะครับถ้าไม่ชอบก็ข้ามได้เลยนะเพราะว่าเอาตรงๆนะ Ranger และเกียร์รอบนี้เนี่ยมันดีพอตัวนะครับแต่ว่ามันอาจจะยังดีไม่พอสำหรับทีมระดับสูงๆเนื่องจากว่า Ranger นะครับยังไม่สุดเท่าไหร่อย่างที่บอกว่ามันอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นตัวโหดจัดหรือเป็นแบบตัวโกงสุดๆยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะแต่ถือว่าใช้งานได้ดีพอตัวเลยนะครับส่วนเกียร์เนี่ยมันเป็นเกียร์พื้นฐานดีนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีเกียร์นะซึ่งเพิ่มโอกาสคลิปนี้อัดเอาไว้เมื่อคืนนะครับเพิ่มโอกาสก็เลยจะยังเป็นตัวโพไซดอนกับโคจิโร่นะครับซึ่งเดี๋ยว 10 โมงเช้าไม่แน่นะคลิปนี้ผมอัดก่อนเผื่อ ID 6 อาจจะไม่ต้องได้เปิดนะซึ่งถ้าเกิดไม่ได้แต่เดี๋ยววันนี้เราต้องได้นะวันนี้ต้องได้นะครับเดี๋ยวมีพิเศษนะ ตอนนี้นะครับตอนนี้อัดคลิปเนี่ยเป็นเพิ่มโอกาสตัวโพไซดอนกับโคจิโร่นะครับซึ่งเดี๋ยว 10 โมงเช้าตอนลงคลิปเนี่ยเดี๋ยวดูนะครับว่าจะต้องถึงมือของ ID 6 หรือเปล่าเพราะว่า ID 6 เนี่ยก็ID 6 นะครับได้อดัมแม็กไปแล้วนะครับแต่ว่าเหลือรูบี้นะครับแล้วก็ตกก็ช่างไม่แน่นะ ID 6 อาจจะไปเปิดเกียร์นะครับเพราะว่ารูบี้เหลือ 600 กว่าเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนิดนึงนะคือ Ranger อันนี้รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเน้นไปที่อาดัมกับโพไซดอนอาดัมเนี่ยเดี๋ยวคงจะเหลือคลิปนะครับ ใส่เกียร์ง้าวที่ ID 6ยังไม่ได้ทำนะแล้วก็ Battle นะครับอาจจะ Battle กับเมลิโอดัสก็ได้หรือตัวอื่นก็ได้นะอยากเห็นตัวไหนลองขอกันเข้ามานะครับส่วนเกียร์นะครับเพิ่มโอกาสนะเกียร์ปิดปูนะครับเดี๋ยวดูนิดนึงคือเกียร์7ดาวรอบนี้เนี่ยถือว่ามันเป็นค่าพื้นฐานที่ดีนะครับอย่างเกียร์ปิดปูเนี่ยก็พลังชีวิตต้าน skill ลดแร่ option เนี่ยเราอาจจะเลือกเป็นหลบ skill ก็ได้จะได้ครบนะหรือถ้าเกิดไปใส่กับ Ranger สายว่องไวเนี่ยว่องไวมันมีค่าหลบ skill เดิมอยู่แล้วช่องสุดท้ายเลือกหลบ skill ไปสักนิดนึง option อันเนี้ยช่องกลางเนี่ยมันจะได้เลือกเป็น ลดแร่เพิ่มก็ได้อันนี้แล้วแต่ความชอบนะ ส่วนผ้าคลุมของโคจิโร่ผมมองว่า คือมันแบบเป็นค่ากักกักอ่ะผมมองว่าเอาไปใส่ตัวบินนะครับแบบที่ไม่ต้องสนใจ option นะเพราะว่ามีหลบหลีกหลบ skill นะครับแล้วก็ปล่อยตัวไวนะหรือจะเกิดไปใส่กับ ธาตุไฟโดยตรงก็ได้นะ option จะได้เลือกเป็นพลังชีวิตหรือลดแร่ก็ได้นะครับ ส่วนถุงมือของทอนะครับที่ทอเป็นไฟทอเป็นไฟนะครับเกียร์เป็นน้ำนะครับส่วนตัวใน raid นะ event raid เนี่ยเป็นไม้แต่สุดท้ายผมคิดว่าตัวใน event raid ก็น่าจะเป็นไฟคิดว่าประมาณนั้นเดี๋ยวรอดูพร้อมกันดีกว่านะซึ่งถุงมือของทอเนี่ยพื้นฐานดีเลยครับใส่ให้กับ Ranger ได้ทุกตัวเลยนะพลังชีวิตลง skill ลดแร่ครับเป็นพื้นฐานที่ดีเลยนะถ้าก็ใส่ธาตุน้ำอ๋อก็ได้ option เพิ่มเน้นไปที่เกียร์7ดาวนะครับ โอเควันนี้นะครับก็อยู่กันที่ ID 9โพไซดอนอาจจะเลือก ID 9 ของผมก็ได้นะเดี๋ยวคำนวณนิดนึงดีกว่าเพราะมีคนบอกว่าถ้าผมไม่เติมเนี่ยมันจะไม่ถึง 2,100 รูบี้นะครับในเดือนมิถุนายนซึ่งมันมีเวลา 2 เดือนเต็มๆนะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับว่ายังไม่ได้เติมอะไรเลยนะครับส่วนแพ็คมือใหม่ผมไม่ได้เติมนะเพราะว่ามันแจกเยอะนะครับก็เลย ไม่ได้เติมเลยนะครับนี่แพ็กเกจยังอยู่ครบนะ เดี๋ยวคำนวณนิดนึงนะครับตอนนี้ผมมีรูบี้นะครับ 1,000 นะครับ310 รูบี้นะครับ PVP เนี่ยลีกสูงสุดตอนนี้ผมเป็นทอง3ลีกสูงสุดเป็นทอง3ใกล้จะทอง2แล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ผมเก็บสมบัติเต็มแล้วนะครับ ถ้าผมดันลีกคือผมตั้งเป้าว่าอีก2เดือนนี้คือเดือนหน้าพฤษภาคมนี่มีคนถามมาเยอะแล้วนะครับเดือนหน้าพฤษภาคมเนี่ยเป็นรอบของแสงมืดเก่าไม่รู้นะว่าตัวไหนมาซึ่งมันมาน้อยนะ ซึ่งอาจจะมาแค่2ตัวประมาณนี้นะอันนี้เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าจะมาเป็นตัวไหนบ้างครับแล้วก็จะมากี่ตัวเพราะว่ามันข้ามปีมาแล้วมันอาจจะมีแผนอะไรเปลี่ยนแปลงได้บ้างเช่นอาจจะมาเหมือนมกราก็ได้ไหมเป็นโคตรแสงโคตรมืดอันนี้เดี๋ยวรอดูนะเพราะว่ามันเป็นแผนข้ามปีมาแล้วอาจจะมีอะไรที่ไม่เหมือนเดิมก็ได้เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะแต่ว่าน่าจะยังเป็นรอบของแสงมืดเก่าเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งตั๋วเนี่ยผมตั้งใจจะไปเปิดเดือนนั้นด้วยแต่ไม่เป็นไรอันนี้เปิดก่อนเผื่อได้โพไซดอนหรือเผื่อได้ตัวเสริมทีมอื่นๆก็น่าจะแข็งแกร่งขึ้นซึ่งผมตั้งใจว่าอีก2เดือนนี้จะดันลีกไปถึงเพชร2เทคนิคต่างๆผมมีเยอะมากพอแล้วถ้าผมดันได้ถึงเพชร2เนี่ยผมจะได้รูบี้มาอีก480 รูบี้ เป็น 1,790 ส่วนจบลีกนะครับอีก8สัปดาห์เลยนะผมตั้งเป้าแค่เบาๆนะครับว่าเอาแค่จบทอง2ก็พอรับ80รูบี้8สัปดาห์อีก640ฉะนั้นเนี่ยผมมี 2,430 นะเกินนะครับฉะนั้นคลิปนี้อาจจะได้เปิดเกียร์เดี๋ยวให้ดูดีกว่าว่าเกียร์เนี่ยเปิดไปเยอะมากนะครับแล้ว ไม่ได้เลยรองเท้านี้ได้จาก Seven Day Festival คือได้แค่นี้จริงๆอันนี้มีได้อันนี้มา ยังหา Ranger ไม่ได้นะยังหา Ranger ธาตุไฟไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาเปิดกันนะครับอาจจะต้องเปิดจนหมดโอเคคลิปนี้พิเศษนะครับเดี๋ยวผมเอาแฟนผมมาเปิดแล้วกันนะคิดว่าน่าจะใช้ดวงนะครับ45ใบนะครับจิ้มซ้ายนะตัวเอง
ซ้าย อะไรนะ ตรงนี้เหรอ อันนี้
เอามา
หนึ่งครั้งเนี่ยนะ
เอามา ตกลงจ้ะ คลิปนี้คนคลั่งรักนะครับ โอเคลุ้นกันนะไม่ต้องกดไม่ต้องกด ไม่ต้องกด ลุ้นกัน9รอบนะครับ โดยฝีมือแฟนผม กดอีกครั้งไปต่อ
อีกครั้ง
โห
ตกลงนะ
นั่นแหละ เอาเลยไปเรื่อยๆเลยไม่ต้องกดข้ามนะรอลุ้นรอลุ้น ดูนะ ว่าแฟนผมก็นิ้วกากหรือเปล่านะเตงกากวะเนี่ย
ไม่น่าเหลือ
ไปต่อ เอาไป เอาโพไซดอนน่ะตัวถือสามง่ามไม่ต้องกดข้ามไม่ต้องกดข้าม
ต่อสามว่า ตื่นเต้นอ่ะรีบรีบ
มา เดี๋ยวได้เปิดยันเกียร์เดี๋ยวได้เปิดเกียร์รอบหนึ่ง
เกียร์มัวเปล่า
ยังไม่มา
อีกครั้ง
เกียร์มัวครับ <laughs> เกียร์มัวครับเกียร์มัวนะครับคลิปนี้อาจจะมีคนหัวร้อนหมั่นไส้นะแต่พอดีหยุดยาวแล้วครับหยุดยาวกันแล้วนะ ใครเดินทางขอให้ปลอดภัยนะครับ ตอนนี้รถติดแล้วนะครับไปต่อครับยังกากอยู่เหมือนเดิมครับ เดินนิ้วเอานิ้วตีนไหม <laughs> โอ้โห สักหน่อยนะ สงสัยต้องถึงมือ ID 6ไหมเนี่ยโพไซดอนมาไม่มาโอ้โหเต็งออก7ดาวล้วนเลยอ่ะ
เอาอีกเหรอ
เอาให้หมดเอาให้หมด ไหนๆก็ไหนๆละคือยังไง 2,100 รูบี้ของผมเนี่ยถึงมิถุนาแน่ๆล่ะนะครับก็คือการันตีนะครับโคโรโบมิถุนานะ โอ้โห <laughs> น่าว่ะเตง
ครบยังอ่ะ
ยังอีก3รอบอ่ะเดี๋ยว ต้องใช้สูตรนะ อ่ะเดี๋ยวค่อยสอนเดี๋ยวค่อยสอน เอารอบนี้ก่อนเอารอบนี้ก่อน
สุดเลยสุดเดียว
<laughs> เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวออกไม่ได้อ่ะกดอีกครั้งอ่ะเตงกดอีกครั้งกดยกเลิกยกเลิกเอาเนี่ยมันไม่ได้เล่นมานานไงอันนี้คือเขาเป็นเจ้าของ
อ้าย
ID ลึกลับนะซึ่งเล่นกันมาตั้งแต่ซีซั่น1แล้วว่าด้วยหน้าที่การงานนะครับนี่ไงออกจากดาวล้วน
อันนี้อาจจะได้ก็ได้นะ กดยกเลิกกดตกลง
กดตกลงแล้วยกเลิกกดตกลง
ไม่มีแล้วอ่ะ
เอากดเอาอีกอันนึงอ่ะกดหนึ่งครั้งมา กดตกลงเอาเวรกรรมผิดเลยมันต้องกดยกเลิกก่อน
เอ้า
เอาไม่เป็นไร <laughs> สุดท้ายแล้ว เน่าแล้ว โอ้โห45ใบเกลี้ยงเลย โอ้โห เน่าสุดๆครับอ่ะเปิดเกียร์ อันนี้นะกดขวานะกดปุ๊บแล้วกดยกเลิก
ขวา
มา
แล้วก็ยกเลิก
ยกเลิกอ่ะแล้วกดอันนี้ครั้งหนึ่งกดขวาขวาแล้วยกเลิกอีกกดขวาอ่ะทำแบบนี้จนกว่าจะพอใจ
หนึ่งครั้ง
แล้วค่อยกดตกลงอ่ะมา
เมื่อไหร่คือพอใจ
เอามันต้องเยอะมากเดี๋ยวคลิปมันยาวอ่ะ เอาอีกทีหนึ่งตกลงไปเลยเอามา
อ่าตกลง
โอเค ผมเปิดเกียร์รอบนึงนะเพราะคิดว่ารูบี้น่าจะหมดนะครับ น่าจะพอ 2,100 อันนี้โควต้าน่าจะหมดแล้ว อ่ะไปนอนได้ละ <laughs> โอเค หมดหน้าที่แล้วนะครับ เน่าครับโอ้โหสงสัยน่าจะมีคลิป ID 6นะเพราะว่าโพไซดอนยังไม่ได้ครับอาจจะต้องถึงมือ ID 6นะวันพรุ่งนี้อาจจะรอเพิ่มโอกาส เป็นอาดัมกับโพไซดอนนะครับ เกียร์ก็เน่านะเปิดอะไรเน่าหมดครับ คือตอนนี้ใช้ใครเปิดโอ้โหมาแต่ว่า อันนี้ผมมีแล้วชิ้นหนึ่งก็เน่าอยู่นะจริงๆอยากได้เป็นเกียร์ เลียวนาดนะครับอ่ะสุดท้าย ไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ <laughs> ให้ใครมาเปิดก็ไม่มีประโยชน์นะนอนได้เลยครับ อ่ะสรุปนะครับก็โอ้โหเน่าเละเทะจริงอ่ะฉะนั้น ID นี้เนี่ยผมเดี๋ยวค่อยปั้นไปเรื่อยๆนะคือตอนนี้สมบัติเก็บเต็มไปเรียบร้อยแล้วคือมันจะต้องค่อยๆนะครับพัฒนาไปทีนิดอันนี้ผมไม่รีบร้อนนะดันเพชร2เนี่ย ไม่แน่นะคือตอนแรกตั้งใจว่าถ้าเกิดเปิดได้ดีๆซะหน่อยเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะอันนี้คือไม่ช่วยเลยเพราะไม่ได้ตัวเลยนะครับอันนี้สมบัติผมเก็บเต็มแล้วนะอย่างที่บอกครับว่ามันมีผลหลายๆอย่างนะครับที่ มันเพิ่มค่าตัว Ranger นะครับอย่างเงี้ยแร่สูงสุดอย่างเงี้ย มีผลเยอะมากครับ เพิ่มอัตราผลิตแร่ธาตุพวกนี้ค่อนข้างมีผลนะเพราะว่าอย่างค่าบางอย่างมันมีผลต่อ Ranger โดยตรงนะครับก็ ทำให้ Ranger เนี่ยค่าเดิมมันสูงนะ แล้วก็พอตัวคูณมันคูณค่าเดิมสูงเนี่ยมันก็จะเยอะฉะนั้นเนี่ยเก็บสมบัตินะครับเอาวันนี้เสาร์อาทิตย์ไปเก็บสมบัติได้นะครับเก็บให้ครบเก็บวนไปวนมานะ ขนนกก็ประมาณหนึ่งส่วนอัพเวลคงไม่ได้เยอะแล้วนะครับอัพเวลคงจะไป เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเล่น PVP แล้วกัน ทิ้งท้ายนะครับส่วนเรื่องของอัปเกรดเดี๋ยวผมค่อยๆหาเหรียญไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้นิดนึงคือมีน้องๆบอกว่าทำไมผมไม่ย่อยเกียร์นะครับไม่ย่อยเกียร์แบบนี้คือมันสามารถที่จะกดฟิลเตอร์ตรงนี้เพื่อที่จะเลือกย่อยเกียร์ได้ใช่ไหม ถ้าย่อยแบบนี้ สมมุตินะ มันจะได้เป็นแค่เหรียญซึ่งผมไม่เอาเหรียญนะครับ ผมไปเล่นนะครับด่านโคโรโบเนี่ย เกียร์เนี่ยผมจะย่อยตรงนี้แต่ไอดีนี้ผมไม่ย่อยนะผมต้องใช้นะครับ เนี่ยเพราะว่าสมมุติเราเปิดได้นะครับ แค่4ดาวนะครับก็จะเน้นไปที่4ดาว5ดาวเป็นหลักนะครับคือมันได้ สีกลางด้วย มันได้แร่ช่องกลางนะครับฉะนั้นเนี่ยผมย่อยตรงนี้ซึ่งมันยังไม่สามารถที่จะ กด ย่อยทั้งหมดได้เนี่ยมันทำไม่ได้นะมันยังไม่มี option ตรงนี้ผมดูแล้วก็ไม่มีนี่ว่าทำไมมีคนบอกว่าย่อยได้ไม่ได้นะครับผมก็เลยยังจำเป็นต้องใช้นิ้วทิปอยู่เพราะว่าผมต้องการเป็นคริสตัลใครอยากได้เหรียญก็ไปย่อยแบบรวดเดียวเอาเหรียญไม่ว่ากันเพราะบางคนอยากต้องการใช้อัปเกรดนะแต่ของผมเนี่ยคือไม่ค่อยได้ไปอัพอะไรนะครับจริงๆนะมันจำเป็นนะแต่ว่าผมเนี่ยเอา rune นะครับไปแลกกบดีกว่า อ่ะปิดท้าย PVP คราวนี้เหนื่อยกว่าเดิมละ รูบี้นะครับใช้ไปแล้วนะครับตัวกาชาก็หมดอ่ะเดี๋ยวลองดันลีกกันมีคนถามว่าเนี่ยทีมแบบนี้ของผมเนี่ยมันจะดันลีกได้จริงๆหรือนะครับ อันนี้วัดใจสักนิดนึงอ่ะดาวินชีแม็กเห็นละไม่เล่นนะครับเสี่ยงนะครับ ผมต้องดูภาพรวมนะมันมีทีมซ่อนอยู่นะครับให้เราตีนะอย่างเงี้ยตีได้แต่มีตัวบินใช่ไหมอันนี้ก็ต้องระวังสักนิดนึง อันนี้โอเคอ่ะเดี๋ยวเรียกผู้พิทักษ์มาช่วยแล้วกันนะเดี๋ยวผมลองดันลีกนะครับตอนนี้ต่ำสุดสูงสุดเป็น ทอง3เดี๋ยวคลิปนี้คงจะเล่นไปให้ถึงดูแชมเปญนะครับนี่แชมเปญเนี่ยยิงน้ำด้วยกันเนี่ยก็ไม่ค่อยจะเข้าแล้วนะ โอ้ยแล้วมันเจอ damage ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โหนี่มาถึงอาจจะแพ้เลยหรือเปล่า ดูต้องดูนะครับว่าตัวบินเนี่ยเขายิงป้อมเรากี่ทีโอ้ยิงทีเดียวแตกเวรกรรมละ ป้อมไม่ได้อัพครับอย่าคำครับอย่าคำนะครับ โอ้โหอันนี้คือโอเคละเราก็รู้แล้วนะว่า เล่นกับตัวบินไม่ได้เฮ้ยผมไม่คิดว่ามันจะตีป้อมทีเดียวแตกนะอันนี้มีไฟเล่นไม่ได้ครับเพราะว่าทีมเราเนี่ย ใช้ตัวหลักนะครับเป็นตัวไม้นะครับฉะนั้นเนี่ยศัตรูนะครับอันนี้บินไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วนะ อันนี้ต้องคัดทีมตีนะครับมีบินไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ายังไม่ได้อัปเกรดนะครับแต่ว่าบินตัวนี้น่าจะยังรอดได้ไหม โอ้โหนี่โมโหเลยครับเจอโพไซดอนมาเดี๋ยวดูกันนะครับโพไซดอนกับริโป้นะครับ รอบนี้ไม่ใช้ผู้พิทักษ์โมโห โอ้โหโมโหเดี๋ยวอาจจะใช้5รูบี้นะโอ้โหรูบี้นี่อย่างสวยเลยนะ 1,111 รูบี้นะครับ เดี๋ยวคงตาลีตาเลือกปั้นกันต่อไปนะ ต้องศึกษานะครับเรื่องของการดันลีกนะครับอันนี้ผมเคยทำคลิปสอนไว้หมดแล้วคือจริงๆน้องๆช่วงนี้มือใหม่แบบเยอะมากจริงเราเห็นคำถามแล้วแบบว่าโอ้โหเป็นคำถามที่แบบว่าตอบทุกวันเลยวันหนึ่งเป็น10คำถามนะฉะนั้นเนี่ย แนะนำว่าค่อยๆศึกษาไปทีนิดแล้วกันนะ เดี๋ยวผมอาจจะต้องใช้5รูบี้ไหมเนี่ยเพราะว่ามันขาดอีก170คะแนนนะครับอย่างเงี้ยต้องตีนะครับอย่างเงี้ยต้องตีนะ แค่ระวังตัวบินนะครับอันนี้ใช้ผู้พิทักษ์ช่วยนิดนึง คิดว่าบิน เดี๋ยวดูนะผมไม่รู้ว่าเขาใส่เกียร์อะไรนะคือป้อมสงสัยป้อมต้องอัปเกรดแล้วล่ะคือผมตั้งใจว่าจะเล่นแบบ4รูนะให้มันเหมือนกับตัว ไอ้เจ้าซาลี่นะครับตัวแจกเอาแบบนี้มาถึงพัดก็สบายเลยครับแบบนี้ชนะแน่นอนนะครับผู้พิทักษ์ออกมา เราจะไม่เสี่ยงให้มันตีป้อมนะเพราะว่าป้อมเราไม่ได้อัปเกรดเลยนะครับ นี่อ่ะบับึ้มไปเลยครับ นี่ครับ ในลีกแถวนี้นะครับ คือมันเจอน้ำเยอะอย่างที่บอกแหละมันก็จะเล่นง่ายมากนะครับ คืออย่างน้อยเนี่ยถ้าเจอศัตรูที่เป็นน้ำ แล้วก็ไม่มีไฟเนี่ยเราจะการันตีได้อย่างหนึ่งเลยนะครับว่าอาดัมผมไม่ตายแน่ๆนะครับ สงสัยต้องซื้อนะครับโอ้อันนี้เป็น ID ที่ ดองแน่ๆเลยนะ มูนเยลลี่มีอยู่ในแพ็คอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวผมตีทีมนี้อันนี้โทวะแม็กใช่ไหม โอ้โหมันข้ามมาตีป้อมแตกแน่ๆนะครับ เดี๋ยวลองดู อันนี้มานะครับ ผมใช้ป๊อปปิ้นมา คำถามนี้ก็มีนะว่าพี่มันไม่มีบอสเลเวล99แล้วใช่ไหมนะครับคือมันตีไปไม่ถึงแล้วอ่ะมันมีการปรับ rate นะครับเรื่องของ สะท้อนนะครับสะท้อน damage นะครับซึ่งเน้นไปที่ กิลนะครับ เน้นไปที่กิลเท่านั้นนะครับ กิล rate ครับอันนี้มูนเยลลี่ใช่ไหม ไม่กลัวครับนี่ ศึกษานะครับเรื่องของการคัดทีมตีนะครับว่าจุดเด่นของทีมเราเนี่ยคืออะไรนะครับของผมนี่คือไม้นะครับเดี๋ยวคงตั้งเป้านะว่าหาจุตินะครับหาจุตินะครับสลับตัว อดัมนะครับเป็น Hyper Max นะครับแล้วก็อดัมอีกหนึ่งตัวเนี่ยผมก็คงจะทำเป็น Ultra Well 140ขึ้นมาช่วยนะ แล้วก็เดือนหน้านะครับคือเดือนนี้หมดแล้ว จบกันสิ้นกันแล้วนะเดือนนี้นะครับของ ID9 ครับเต็มที่ก็คืออาจจะเปิดเกียร์ได้อีกรอบหนึ่งถ้าคำนวณแล้วรูบี้มันถึงนะครับอาจจะคิดว่า น่าจะเหนื่อยอยู่ อันนี้ดันลีกให้ดูนะ ว่ามันมีการคัดทีมตีได้นะครับคือบางคนบอกว่าโหพี่ทีมเนี้ยจะขึ้นเพชร2เลยเหรอใจเย็นๆครับมันขึ้นได้ครับแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้นะครับ ทีมนี้น่ากลัวนะครับถือว่าน่ากลัวนะแต่คิดว่าน่าจะเป็น ID เก่า มาน่าจะได้อยู่ โอเคผู้พิทักษ์ช่วยตีชนะ2รอบนะครับก็ได้รูบี้มาให้อุ่นใจนิดนึง ผมใช้ทีม A ทีมเดียวนะครับ Ranger มีอยู่แค่นี้นะ ต้องฟันฝ่านะครับแต่ว่าอดัมแม็กเนี่ยแบกได้เยอะครับนี่แบกได้เยอะจริงๆนะ คือต่อให้เจอไฟนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นไฟตัวแบบบ้านๆอ่ะ ตัวแบบไม่โหดอ่ะแบบนี้ก็สบายนะครับ เพราะว่า Ranger เนี่ยแม้ว่าจะชนะธาตุนะครับแต่ว่าบางตัวมันอาจจะห่วยมากไปอย่างเงี้ยมันก็จะยิงกันไม่ตายนะ ซึ่งทีมผมมีฮิวเลือดนะครับ อันนี้บราวบาร์บีคิวนะครับ ผม รีวิวนะครับเบื้องต้นแนะนำไปเบื้องต้นที่คลิปอะไรนะเดี๋ยวก่อนนะสักคลิปหนึ่งอ่ะเมื่อสักวันสองวันนะครับ คือมันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะน้องๆต้องคิดภาพนิดนึงว่า ตัวบาร์บีคิวเนี่ยมันก็มีระยะ skill ของมันอยู่นะครับ คือมันล้างอมตะเนี่ยคือมันล้างอมตะค่อนข้างโกงนะครับด้วยความที่ว่า skill เนี่ยมันเลเวลคูณ 0.1 นะครับฉะนั้นเนี่ยมันเลยก็เลยล้างค่อนข้างจะนานนะครับแต่คราวนี้เราต้องนึกภาพว่า Ranger นะครับตัวบาร์บีคิวเนี่ยมันค่อนข้างจะเก่าแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะติดไม่ได้ดีนะยกเว้นนะถ้ามีนะครับ อ๋อไฟมันเป็นเกียร์ตีธรรมดายกเว้นว่ามีง้าวหรือคิกุจูมันจิเนี่ยอันนี้คือ จบได้อยู่เหมือนกันนะฉะนั้นเนี่ยใครมีบาร์บีคิวนะครับแล้วก็มีง้าวหรือคิกุจูมันจิเนี่ยคือมันบังคับล้างไงเพราะว่า skill มันมีทะลุอมตะอย่างที่ผมบอกนะเอาเบื้องต้นเนี่ยทะลุอมตะนะครับคือจบเลยนะครับ โอ้โหผมเห็นแล้วแบบ โมโหเลยครับ โอ้โหโพไซดอนไม่มานะอันเนี้ยมันมีทีมแบบนี้อยู่ครับเนี่ยหาเราต้องหาให้เจอนะครับเราอย่าได้บ่นอย่างเดียวนะส่วนใหญ่น้องจะบ่นว่าพี่มันไม่มีหรอกมันหาไม่เจอเราต้องขยันหาครับไม่ต้องกลัวครับ อดทนไปนะเพื่อชัยชนะนะครับคือใครติดตามดูคลิปผมมานานรู้อยู่แล้วนะครับว่าบางคลิปเนี่ยรีแบบเยอะมากรีจนต้องตัดต่อคลิปอะคือรีเป็น10-20 ทีนะครับจนกว่าจะหาทีมประเภทที่โอ้อันนี้คือเขา ซื้อ part ด้วยอ่ะทำไม Ranger ไม่ไปไหนเลยอ่ะ มันต้องคัดเลยนะครับว่าเฮ้ยเจอทีมแบบนี้ห้ามตีห้ามตีอ่ะอย่างของผมเนี่ยผมเห็นแล้วว่า ห้ามเจอบินไม่ได้นะครับตีป้อมดอกเดียวแตกฉะนั้นเนี่ยใครมาตีผมก็ ป้อมดอกเดียวแตกโอ้อันนี้เสีย ruby ฟรีไปเนี่ย ทำไมยังไม่ข้ามลีกสักทีหนึ่งอ่ะเสียไปอีก5 ruby อ่ะฉะนั้นเนี่ยหมดโควต้าทุกอย่างแล้วนะทั้งตั๋วกาชาแล้วก็ ruby นะครับตั๋วกาชาเดี๋ยวได้มาอีกนะ stage วิ่งกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับก็เก็บเพื่อไปเปิดเดือนหน้าแล้วเพื่อตั้งเป้าในการดันลีกต่อไปนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวลองดูนะว่าข้ามลีกนี้ไปแล้วเนี่ยไปลีกต่อไปเนี่ยมันจะมีทีมให้ตีไหมซึ่งต้องบอกว่ามีแน่นอนล่ะแต่ว่าเราต้องอดทนนะครับ เพราะว่ามันจะมีทีมโหดๆแบบนี้ที่เขาอาจจะไม่เล่นนะคือผมจะบอกแบบนี้ว่าบางทีมโหดมากนะครับแต่ว่าถ้าเขา ไม่ได้เล่นเลยนะครับมันมีโอกาสตกมาในลีกล่างๆนี่เยอะนะอาจอย่างทีมนี้เนี่ย นี่ตัวเด่นเนี่ยเขาเป็นน้ำหมดเลยนะครับแม้ว่าจะ max นะนี่โตเคนนะครับกอบลินเซเยอร์ มาคลิปนี้เดี๋ยวดูกัน ไม่ใช่ดิทีมนี้เอามาเดี๋ยวทีมนี้ดูกันนะ เพราะว่าผมเนี่ยจุดเด่นคือไม้นะครับ เราต้องข้ามลีกแล้วล่ะ เสือนะครับเสือเป็นไฟนะครับแต่เหมือนเขาจะไม่ได้ปลดธาตุไหม เมื่อกี้เหมือนไม่เห็นไฟขึ้นนะ ส่วนตัวนะครับแมสไรเดอร์นะครับหมายเลข1นะครับ เป็นไฟใช่ไหมแต่ damage เขาไม่น่าจะหนักจนถึงขั้นตีอดัมได้เดี๋ยวผมจะเอาโคนี่นักเรียนมาฮิวแล้วกันนะ โอเคครับผู้พิทักษ์มาช่วยหน่อย <laughs> เริ่มเหนื่อยแล้ว เริ่มเหนื่อยแล้วนะ เดี๋ยวดูกันนะครับอดัมนะครับ นี่ อันนี้โดนอะไรเนี่ย อันนี้โดนหมัดนะครับหมัดนี่ stun นะ แอนิเมชันอาจจะช้าไปเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นช้ามากนะ อย่างที่บอกนะครับว่า ผมว่ามันก็ช่วยทีมได้ดีด้วยของธาตุนะครับด้วยธาตุของ Ranger นะครับ damage ทะลุ stun นะครับ ในคลิปก่อนบอก damage ทะลุกระเด็นใช่ไหม damage ทะลุ stun นะครับ cooldown skill ต่ำ5วิติดเรื่อยๆติดนานติดทนบอกเลยนะครับว่าช่วยเยอะนะครับ แล้วก็ damage ที่แบบว่าค่อนข้างหนักเป็นพิเศษ อันนี้อาจจะสู้นานนิดนึงเพราะว่า Goblin Slayer เนี่ยค่อนข้างจะถึกนะครับแล้วก็ความสามารถ hyper เนี่ยนะพอตายปุ๊บก็ดื้อด้าน7วินาทีเลยนะครับ แต่สุดท้ายก็นี่ มีเยอะนะเกมนี้นะ L73 นะครับ คือคงไปอัพเวลอย่างเดียวไหม ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบเขาไปใช้วิธีอะไรนะครับเขาถึงแบบว่าเวลค่อนข้างจะนี่ ruby ได้มาแล้วนะ มาเดี๋ยวลองหาสักทีมหนึ่งดูแล้วกันเพราะว่าดูตรงนี้นะครับว่า range นะครับ range ก็คือระยะความกว้างเนี่ยมันขาดนิดเดียวเองอ่ะ200กว่าแต้มสมมุติว่าผมตีไป270แต้ม สมมุติผมชนะเนี่ยรอบหนึ่ง40กว่าแต้มนะมันก็ไม่เยอะนะครับฉะนั้นเนี่ย สมมุติว่าเรานะครับไปตีดันลีกเราตีในช่วงที่คนเขาไม่เล่นกันคนเขาหลับกันหมดแล้วแต่เราตื่นมาเล่นอะไรประมาณนี้นะครับก็จะทำให้ เราเนี่ยโอกาสจะโดนตีคืนเนี่ยมันน้อยนะครับเราก็ทำแต้มซึ่งจากนั้นเนี่ยวิธีการตีนะครับมันต้องเน้นเลยนะครับเดี๋ยวลองหาสักทีมหนึ่งไม่รู้จะมีไหม ซึ่งถ้าเกิดรีนานก็ไม่เอานะครับ ทีมนี้มาโอเคมาลองดูนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีไฟเลยสักตัวหนึ่งนะ สงสัยจะหมดไฟ <laughs> คือไฟมีน้อยมากจริงครับ มาดูกันครับรอบหนึ่งนะครับอันนี้คือมาตีให้ดูว่ามันมีทีมให้ตีนะครับฉะนั้นเนี่ยการดันขึ้นไปที่นี่โดนยิงดอกเดียวตายเลยนะครับตรงนี้ต้องวัดกันหน่อยนะระหว่างตัวของเบนิมารุนะครับกับอดัม นี่ โดนครับปลิวนะเพราะว่าผมแม็กซ์นะครับเกียร์อาจจะแบบไม่ได้โหดจัดมากนะ แต่ว่านาทีนี้ครับอดัมคืออย่างถึกเลยครับ แล้วเราเก็บสมบัติเต็มแล้วไงทีมมันแข็งขึ้นมาประมาณนึงแล้วนะ อันนี้ครับเทคนิคนะน้องๆต้องศึกษาคือเกมเนี้ยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆทริคเล็กทริคน้อยเนี่ยมันเยอะมากนะครับฉะนั้นเนี่ยมือใหม่ควรจะต้องค่อยๆไล่ดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับสะสมความรู้ในคลิปผมจะมีพูดแทรกอยู่ตลอดนะ โอเคนะครับแม้ว่าวันนี้นะครับโอ้โหจะพึ่งมือนะครับ แฟนสุดที่รักนะครับก็ยังเกลือนะครับยังกากสุดๆไปเลยนะครับก็เปิดไม่ได้นะทั้ง Ranger ก็เปิดไม่ได้ครับเกียร์ก็เปิดไม่ได้นะก็วางเป้าหมายเล่นกันต่อไปนะอย่างที่บอกว่า ruby ของผมเนี่ยถึง 2,100 ruby แน่ๆนะครับก่อนเดือนมิถุนายนนะซึ่งถ้าเกิดผมดูแล้วแบบว่าเฮ้ยมันน่าจะมีเพิ่มอีกสัก200 ruby ไหมก็จะมีการเปิดเกียร์ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะแต่ Ranger หมดแล้วครับหมดโควต้าเรียบร้อยนะไม่สามารถที่จะเปิดอะไรได้อีกแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราติดตามดูกันนะว่า ID นี้นะครับจะพัฒนาไปในทิศทางไหนนะครับใครเปิดกาชาขอให้โชคดีนะขอให้ได้ Ranger ได้เกียร์ตามที่ต้องการนะครับฉะนั้นวันนี้อีกคลิปหนึ่งต้องมีแล้วล่ะนะ ID 6นะอันนี้ไม่ให้ใครเปิดแล้วผมเปิดเองแล้วนะไม่พึ่งดวงใครแล้วนะครับเอานี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ